ต้องยกค่าสูงถึงจะไม่บวมอะครับ
ค่ะซอยชินไทย
เอาค้างนู้นหมดเลย
นี่ค่ะเก๋ซึ่งไหนอยู่ไหน
ก็ผู้เล่นประกอบอยู่ยันกันแต่ถ้าจะค้ายบ้านนู้นนะเราเนี่ย
ถ่ายรูปได้คนเดียววันนี้ก็ไม่อ่านไป
ต้องไม่กล้ากันใช่ไหม
ที่นี่รวมต่างๆนั่งนี่ก็เลย
นี่ค่ะหลังนี้ค่ะ
นี่นะ มีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่นะ
8 ไร่ 3 งานค่ะ
เมื่อไหร่รับเนาะ
แกก็ไม่อยากเดือดร้อนได้มันแยกส่วนกันอยู่
ครับแยกส่วนกันอยู่แล้วก็ทำก็ทำข้าวมากินหมดเลย
แต่ว่านั่นคนทำกับแม่ทำได้นะ
ได้นะ ค่ะนั่นแหละ
แม่ก็เตือนขอแม่
ได้แรงปราบเราไหมโหคุณพาไปให้ไอ้คุณน้องขับเป็นผู้จัดการ
ณัจวรรณ สองทุ่งในค่ะ
ครับผมแล้ว เล่าถึงเหตุการณ์ที่ว่าตั้งแต่คุณพ่อเสียเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
หลังจากพ่อเสียมาปลายปี59ก่อนหน้านี้นะตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ เขาได้เอาเทแปลงนี้แหละทรัพย์มรดกในเนื้อที่8 ไร่ 3 งานนี้แหละข้อพอ ว่าเอาไปข้าวธกส. เพื่อที่ว่าที่เอามาทำฟาร์มหมู แต่ว่าทรัพย์มรดกที่ว่าพอแบ่งแยกกันพอไม่ได้ทำพินัยกรรมไม่ได้ได้วายเพราะว่าแม่ยังอยู่ พอว่ากันถ้าพอผันเรื่อนก็คือแม่สามารถทำได้ เขาก็มาข้อว่าเอาไปข้าวธกส.ก่อนเอาไปสร้างฟาร์มหมูแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าไทยหาย แต่พอหลังจากพอเสียเราก็เชื่อใจไว้ใจน้อง ก็เลยมาข้อเป็นผู้จัดการมรดกแม่ได้ก็เซ็นให้ญาติพี่น้องได้ก็เซ็นกัน พอว่าเซ็นเสร็จเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปหลักขายฟ้า พออยู่มาปี63มีหนังสือเอกสารเสียกำกับภาษีที่ดิน ผู้ใหญ่เอามาให้จึงได้สืบรู้ เทดิน มาตาม
ป้านะครับ
ก็ได้รู้ว่าเขาเอาไปขายคว้าแล้วตั้งแต่ปี60คาดแล้ว ค่ะ
ขาดแล้วแล้วก็น้องสาวดำเนินการยังไงกับคุณแม่
ค่ะ ก็พอว่าแม่ทวงถามก็ ลบกับแม่แล้วก็ ให้แม่ไปอยู่อื่นนะอีกแล้วก็ล้านไปรับ ลูกเคยเขาป้าไปรับมาแม่ก็เดินลงไปที่บ้านรางนู่นเลยเดินไปหนังในบ้านก็พึ่งทางเพ โทรไปแค่ผีเพราะว่าผีนี่ก็โอ้ไปเพราะว่าเขาไปดาวีไม่หันอยู่เว้ย
ครับ ครับ
อยู่กันทองคนโหลคนเล็กอะ
ครับและทีนี้ความต้องการของน้องคือต้องการอะไร
ค่ะ คือต้องการทรัพย์มรดกตรงนั้นคืนทั้งหมดค่ะ
ครับเพื่อ
เผื่อได้อยู่อาศัยทำมาหากิน แม่ก็อยากกลับไปอยู่ในที่เพราะแกบอกว่าแกก็อยู่มาที่นั่นนานแล้วหลายปีแล้ว แกอยากจะไปตายที่นั่น
ครับ
ค่ะ
ครับผมโอเคครับ
ค่ะ